หลักในการเลือกคู่เงินนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็สอนไปค่อนข้างเยอะแล้วว่า basic หลักๆเลยเนี่ยคือเราเลือกคู่เงินจากไอตัว indicator OTP เนี่ยเข้าไปอยู่ในโซน NTH หรือ NTL นะครับนั่นแหละคือเราจะต้องเทรดในคู่เงินนั้นเป็นหลักก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราต้องดูว่าโอกาสที่มันจะแพ้ชนะเนี่ยหากว่าเราได้ออเดอร์นั้นเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหน โดยการดูแนวรับแนวต้านที่ซ้อนทับกันในทางฝั่งซ้ายมือว่าทางซ้ายมือเนี่ยมีแนวต้านใน time frame ที่ใหญ่กว่า เช่น time frame 4 ชั่วโมง time frame day เนี่ยมีการซ้อนทับกันหรือไม่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ จะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่ถ้าหากทำก็จะช่วยเพิ่มความแม่นยำมากขึ้น แต่หากไม่ทำเราก็ต้องเชื่อถือในเรื่องของค่าเฉลี่ยทางสถิติที่เราได้ back test มานะครับซึ่ง เราได้ back test มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งวิธีการในการดูค่า back test เนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับสำหรับใครที่เป็นนักเรียนที่ซื้อตัวเวอร์ชันลิขสิทธิ์ไปแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ในหัวข้อหนึ่งที่ชื่อว่า Swipe File Excel นะครับ สถิติระบบ FCF NTH ETB นะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะเน้นไปที่การเทรดในระบบ NTH เป็นหลักนะครับ ก็สามารถที่คลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เพื่อที่จะเข้าไปดูข้อมูลทั้งหมดที่ผม back test ไว้นะครับ back test เอาไว้ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เราก็ต้องเชื่อถือแล้วก็ยึดถือค่า back test เป็นหลักเอาไว้ก่อนนะครับ ตรงจุดนี้